ถ้าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนสละเวลาฟังหนึ่งนาทีแล้วจะเข้าใจชีวิตมากขึ้น 1. ไม่ว่าเราจะพบใครเขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องได้พบเจอไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใดๆขึ้นในชีวิตของเรามันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญเพราะเราก็เคยทำอย่างนี้กับเขามาก่อนเมื่ออดีตชาติ 3. เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อไหร่ที่ไหนเวลาใดนั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิดเพราะมันต้องเกิดต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัวเมื่อปัจจัยถึงพร้อมสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในทันที 4. เมื่อปัจจัยจบ ต้องยอมรับว่าจบอย่าเหนียวรั้งอย่าเอาแต่อาลัยอาวร์ขอให้รู้ว่าเมื่อสุดมือสอยก็ให้ปล่อยมันไปกล้าที่จะ,ะเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า5ทําความดีในปัจจุบันให้มากที่สุดแล้วไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้างเพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์เราทำอะไรกับกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่ากรรมใหม่ดีๆมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและควรทำอะไรบ้างแล้วจึงทำสรุปกรรมดีในปัจจุบันสำคัญที่สุด